อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ สังเกตว่าด้านหลังมันจะเป็นแบบนี้นะครับเด้อ นี่ครับ ด้านหน้ามันจะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับ ใบมันจะบิดออกมาแบบนี้นะครับเด้อ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามนะครับ พบกับ Maxคนรักเกษตรนะครับ วันนี้ครับที่พาพี่น้องมา ชมวิธีการปลูกมัลเบอร์รี่นะครับ หรือว่าต้นม่อนบ้านเฮานะครับเด้อนี่ครับ อันนี้เป็นต้นม่อนที่ผมเพาะไว้นะครับชำกิ่งไว้นะครับ อายุประมาณเดือนกว่านะครับ นี่ครับสังเกตว่า เริ่มมีหน่วยนะครับ มีหน่วยแต่น้อยๆเลยครับ เขียวขนาดครับพี่น้องมีหน่วยแต่น้อยครับ โอ้1 2 3 4 5 6หน่วยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่6หน่วยนะครับ โอ้ ครับ เดี๋ยวจิพาไปเบิ่งต้นแม่มันนะครับเด้อว่าหน่วยที่มันสุกแล้วนะครับมันสิใหญ่ส่ำใดนะครับอันนี้มันต้นน้อยนะครับมันหน่วยบ่ทันใหญ่แห้งนะครับเด้อ เดี๋ยวไปพาไปเบิ่งต้นแม่มันครับต้นใหญ่ที่มันใหญ่แล้วนะครับ ว่าหน่วยมันสิใหญ่ส่ำใดนะครับเด้อ นี่นะครับ อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์มันนะครับเด้อ นี่ครับเบิ่งหน่วยมันครับ แทกกับนิ้วเลยครับนี่ครับ โอ้ ซ้ำนิ้วเลยครับนี่พี่น้อง หน่วยใหญ่ครับ หน่วยสีแดงด้วยครับเป็น สมขนาดครับ ถ้า มันสุกหรือว่าหน่วยมันจะออกสีดำๆนะครับเด้อมันจะถึงจะหวานนะครับ แต่ตอนนี้หน่วยสีแดงมันจะออกเปรี้ยวๆนะครับเปรี้ยวๆส้มๆนี่ครับหน่วยซ้ำนิ้วเลยครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้เป็นมัลเบอร์รี่ยักษ์นะครับเด้อ หน่วยใหญ่ครับ รสชาติถ้ามันสุกแล้วนะครับหวานครับ หวานนะครับ อันนี้คือต้นแม่พันธุ์มันนะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะพาไปชมวิธีการปลูกนะครับ ว่าเฮ็ดแบบไรนะครับมันจังสีใหญ่เร็วนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับเด้อ นี่ครับ ขั้นตอนแรกนะครับวิธีการปลูกนะครับ เราต้องขุดหลุมก่อนนะครับเด้อ ขุดหลุมกับประมาณกว้าง ประมาณทำศอกหนึ่งครับ ศอกหนึ่งนะครับ ความลึกนะครับประมาณศอกหนึ่งคือกันนะครับเด้อ อันนี้ผมจะใส่ ปุ๋ยรองพื้นนะครับเด้อเป็นขี้ไก่นะครับ ถ้าเรามีพวกขี้ไก่ขี้งัวก็สามารถใส่ได้นะครับเด้อ อันนี้ผมมีขี้ไก่นะครับผมก็จะใส่ขี้ไก่นะครับ ผมจะใส่รองพื้นก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะเอาดิน ถมก่อนนะครับเด้อถมขี้ไก่ก่อนเด็กหน่อยนะครับ เพื่อป้องกัน หากมัน ถือขี้ไก่โดยตรงนะครับเด้อนี่ครับถมได้ประมาณนึงนะครับ ต่อไปนะครับก็จะนำต้นม่อนนะครับ ลงปลูกนะครับเด้อ อันนี้ผมจะฉีกออกด้วยครับเด้อ ผมจะฉีกเบิ่งนะครับ อันนี้ครับ หลังจากที่ผมฉีกออกแล้วนะครับเด้อสังเกตได้ครับว่า มีหาก เต็มเลยครับ นี่ครับพี่น้อง พร้อมที่จะเจริญเติบโตแล้วนะครับ อายุเดือนกว่าเองครับเดือนกว่าเข้าสู่2 เดือนนะครับเด้อนะครับหากหลายขนาดนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะลง หลุมเลยนะครับเด้อ ครับ ก็ต้องหันใบหนานะครับเด้ออันนี้คือใบ ด้านหนามันครับสังเกตว่าต้น มันจะมี ด้านใบมันครับใบคือด้านหนามันนะครับเด้อมันจะ ให้มันหันหนาไปทางทิศตะวันออกนะครับตอนนี้ทิศตะวันออกขึ้นทางนี้นะครับ ผมจะหันหนาไปนะครับเข้าสู่ ตะวันนะครับเด้อ เข้าหาพระอาทิตย์นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับสังเกตว่าด้านหลังมันจะเป็นแบบนี้นะครับเด้อนะครับ ด้านหน้ามันจะเป็นแบบนี้ครับนะครับ ใบมันจะบิดออกมาแบบนี้ครับเด้อ นะครับ ก็ไปหันหน้ามันเข้าสู่ ทิศตะวันออกนะครับเด้อนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเอาดิน ถมนะครับพี่น้องถมเลยครับ ถมเลยครับ ถมเลยครับพี่น้อง ถมกับประมาณ ซ้ำบิดกับต้นเงามันนะครับเด้อนี่ครับต้นกับขี้ดินที่เฮาเพาะปลูกนะครับ อย่าไปถม หลายเกินไปนะครับเด้อนะครับประมาณเท่านี้นะครับ ทำนี่ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะเอาฟาง คลุมไว้นะครับเด้อ เพราะว่าตอนนี้มันเข้าสู่ช่วงฤดูแล้งนะครับ เพื่อป้องกันหนาดินแห้งนะครับเด้อ นะครับ ฟางคลุมไว้นะครับ หนาดินมันจังบ่แห้งนะครับแห้งซ่านะครับ คลุมแล้วนะครับผมก็จะเอา นะครับขี้ไก่นะครับที่ผมเตรียมมา ประมาณ2 กรัมนะครับเด้อห้อยเลยครับ เพราะว่าดินนี่มันเป็นดินทรายนะครับดินทรายขาวนะครับมันบ่ค่อยงาม แต่ต้องใส่ปุ๋ยหลายแน่จักหน่อยนะครับเด้อนะครับ ประมาณ2 กรัมนะครับแบบนี้ครับ ต่อไปนะครับกะรดน้ำนะครับเด้อ ครับ รดน้ำทันทีนะครับหลังจากที่เราปลูกแล้วนะครับ รดได้หลายเด้อครับเด้อ ตอนนี้ดินกำลังแห้งแล้งนะครับ ถ้าเรามีน้ำเราก็สามารถปลูกได้นะครับเด้อ ถ้าเราบ่มีน้ำ บ่เพียงพอก็อย่าเพิ่งปลูกนะครับ แนะนำให้ปลูกช่วงหน้าฝนนะครับเด้อ นี่ผมมีน้ำที่จะรดนะครับก็ได้ปลูกไว้นะครับ รดได้หลายเด้อครับเด้อได้หลายเด้อครับ ครับ แค่นี้ครับ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับวิธีการปลูกมัลเบอร์รี่นะครับ อันนี้ผมก็จะปลูกแซมไว้กับกล้วยน้ำว้าเลยครับเด้อ ปลูกหลายๆอย่างครับอันนี้ผมเฮ็ด สวนเกษตรผสมผสานนะครับ ปลูกหลายๆอย่างซ่อมแซมกันไปนะครับอันใดเป็นหน่วยก่อนกินก่อนนะครับเด้อ ครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับวิธีการปลูกมัลเบอร์รี่นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดกับคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตวิธีการปลูกต้นไม้ ต่างๆนะครับให้รับชมเรื่อยๆนะครับเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ